สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อนี้ ผมก็อยู่ที่อำเภอโขงเจียมนะครับ มาที่บ้านกุดเรือคำครับ เป็นถิ่นฐานเก่าที่ผม มาอาศัยอยู่นี่นะครับ ลูกเต้ากับมาใหญ่อยู่นี่นะครับเมื่อนี้ก็เลยกลับมายามบ้านครับ กลับมายาม คุณแม่ครับ มายามพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับเอาของฝากมาให้เพิ่นนะครับ ก็เลยมาพ้อหมายพอดีครับทางเขาหมู่บ้านหมองไม้เคยหาอยู่หากินแหละครับ ตกปลากดเป็นก็เริ่มจาก ไม้แห้งนี่แหละครับ ให้ชมไม้ครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปข้างล่างนะครับก็ลงยากเนี่ยครับทุลักทุเลเนี่ยนะครับเด้อ เป็นโขดหินครับ เดี๋ยวจะลองเบิ่งครับว่ามีตัวบ่ครับ น้ำตกครับน้ำตก สวยงามครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องตรงนี้นะครับ มาแล้วครับพี่น้องครับ แต้มครับหนึ่งแต้ม เอามองนี่เพิ่ม มอง ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง โอ้ไอ้จอยครับไอ้จอยได้แล้วครับพี่น้อง ครับ ไอ้จอยได้แล้วครับไอ้จอยได้แล้ว
ครับเสือเทพครับพวกเรานะครับ เสือเทพเป็น
ไอ้จอยได้แล้วครับไอ้จอยได้แล้ว โปรจอยครับ เดี๋ยวตั้งกล้องมุมไหมครับมันจังสิเห็นหลายๆคนนะครับ โอ้ประตูครับ ดู ดูครับพี่น้องครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วนี่ครับพี่น้องครับแล้วครับพ่อจานจ้อยครับ ผมให้พี่น้องครับ
ปลาเคิงนะครับปลาเคิง
เพิ่มครับเพิ่ม
เราจะหาผ่าครับเริ่มผ่า
เดี๋ยวพาไปข้างล่างดูครับ เออไม่เป็นไร ปลาครับปลูกปลา โอ้ข้างล่างก็สวยครับ ไม้สวยมากครับข้างล่างครับ เดี๋ยวผมดูว่าจะเข้าทางไหนนะครับ ด้านล่างครับ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะครับ ติดไว้จ้อย ติดอยู่อ่ะ เปลี่ยนไม้ครับ เดี๋ยวลองมุมนี้ครับ โอ้ น่าแตก โอ้ครับโอ้ยปลาคังครับปลาคัง ปลาเครื่องครับปลาเครื่อง เครื่องน้อยครับปลาเครื่องน้อยนี่ครับ สุดยอดครับสุดยอด เราจะขยับไปเรื่อยๆนะครับ ไปได้บ่ล่ะเนี่ย บ่กล้าข้าม สุดยอดครับน้ำ ไม้งามครับไม้งาม อาจารย์จ้อยก็นั่งอยู่ข้างล่างครับกำลังตกเบ็ด เดี๋ยวเขาจะไปหยอดปลากดบ้างนะครับ ตอดอยู่อ่ะ ว่ากินเลยวะ อาจารย์จ้อยว่าท่านกินครับ ไม้งามครับ สวยงามเลยครับ เดี๋ยวเมื่อนี้ผมก็ สิมาแนะนำวิธีใส่เหยื่อนะครับ มี นาหลายๆคนนะครับสงสัย แล้วก็สอบถามมานะครับว่าวิธีใส่เหยื่อใส่แนวไหนนะครับ ผมตกผมจะใส่เป็นตะขอ2ตัวนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับขอ2ตัว เหยื่อก็อยู่ในกระปุกเรียบร้อยครับ ผมก็จะมีไม้อันนึงครับ แบบนี้รับประกันครับมือบ่เหม็นครับ เอาหมากเบ็ดนะครับทิ้งลงไปในกระปุกเหยื่อเลยครับ แล้วก็ใส่ไม้ข้นเลยครับ ทิ้งลงไปครับ ใส่ไม้ข้นเลยครับนี่ครับข้นไปเลย มันจะไปยังไงกับเรื่องของมันครับ นี่ครับ เอาเกี่ยวเขาแน่จังน้อยก็ได้ครับ นี่ครับ แล้วก็ดึงขึ้นเลยครับมันก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ดึงขึ้นมาก็เป็นแบบนี้พร้อมตกเลยครับ เมื่อกับบ่เหม็นครับ ปลดปลา ได้ปลาขึ้นมาครับ กะปลดปลาออกก็ใส่กระติกแล้วก็เอาจุ่มลงไม้ครับ บ่ต้องเสียเวลาล้างมือครับ เฮ็ดแบบนี้นะครับเอาไม้คนคนคนเลยครับ นี่พร้อมตกครับ ตอนนี้อยู่ที่ปากมูลนะครับ ทางลงมา สุดยอดเลยครับนู่นครับลงมาจากที่สูงๆนะครับ ลงมาเมื่อกี้ครับ กล้องหลุดมือครับไม่ได้ถ่ายให้ชมนะครับ <laughs> ตามมาเก็บกล้องอยู่ข้างล่าง กำลังเดินเข้าไม้ครับ โอ้ เดินไกลมาก หมายมหาชนครับเดี๋ยวมาชมกัน โอ้ยเมื่อยพี่น้อง แต่คนควงกะล่าล่ะ โอ้ย เมื่อยเมื่อย เมื่อยแห้งครับ ยกของไกลมากเลย
นี่ใกล้สุดแล้วนี่
เมื่อยครับ
มองคุณให้ไกล
สวัสดีครับน้องวัน วันนี้มากับน้าหมวดนะครับหมวดสมศักดิ์ครับ เป็นไงครับสถานการณ์
สถานการณ์ตอนนี้ยังไม่ลงยังไม่ทำอะไรครับดูสังเกตการณ์
ครับ
มองเคยเล่นครับออกไปก่อน
ครับ
มองมองนึง มองนึงมองนึงมองก็ใหม่ งามไม่ตาย มีมองนึงต่ำๆเล่นได้
เดี๋ยวเราเล่นแถวนี้นะครับ เดี๋ยวเตรียมของก่อนนะครับ ก็
เริ่มรู้สึกเจอกันวันเป็นลง
คนเยอะครับหมายมหาชนครับ
นี่แหละปากบุญไม่มี
นี่นะครับสำหรับคัน ที่นานาถามเข้ามานะครับ ว่าใช้คันอะไรตกนะครับผมจะใช้เป็นคันของ ลุงโอนะครับคัน LTG นะครับ เป็น คัน Giant Lobster นะครับ เป็นคันตกกุ้งนะครับแต่เอามาตกปลากดครับนี่ครับ เวท26ครับ action size M นะครับ เบอร์ M action คันก็จะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ action คันนะครับ ปลายอ่อนๆครับ ส่วนรอกก็จะเป็นเบอร์พันครับของชิมาโน่ เบอร์พันครับของชิมาโน่ครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ของราคาแพงนะครับ เพราะว่าตกปลากด เวลาเราวางคันวางอะไรมันก็จะขูดไปตามหินนะครับ นี่ครับสังเกตดูครับก้นรอก ขูดหมดครับ บาดเบิดแล้วครับ ไม่ต้องใช้เป็นคันแพงมากครับ ไม่ต้องใช้รอกเบอร์แพงมากครับ ไม่ต้องใช้ยี่ห้อแพงมากครับ ครับ ก็จะใช้ประมาณนี้ครับ
จะปล่อยไปหัน
ที่นานาถามมาครับ อุปกรณ์ โอเคครับ รอชมผลงานคืนนี้ครับ หมายมหาชนครับ
อย่าให้มันหนีจาก